อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ปีมาในช่วงนี้ช่วงอุจจาสนทนากับเฮานะเจ้าคุณผู้ชมแน่นอนว่าเหมือนตีเฮาย่ำแล้วก็บอกไปช่วงสัปดาห์นี้หรือว่าช่วงติดนี่เป็นช่วงตีเฮาภาคภูมิใจเจ้าคุณผู้ชมเฮาเป็นคนไทยทั้งประเทศเฮาจะได้เป็นเจ้าภาพสำหรับการจัดการประชุมสุดยอดผู้นำ APEC เตือนนี้ติดประเทศไทยของเฮาได้เป็นเจ้าภาพและตีบอกกันก็คือว่าเฮามีแห่งหนึ่งความภาคภูมิใจ ภูมิใจจะอี้บบอกต่อบ่ได้ต้องอู้กันดังๆวันนี้จะได้เจิญมาอู้จากันในรายการเจ้าคุณผู้ชมเพราะว่าชุมชนวัดศรีสุพรรณเปิ่นได้ รังสรรค์ของที่ระลึกนะเจ้าที่จะมอบให้กับผู้นำที่มาร่วมประชุมและคู่สมรสเป็นหนึ่งในเจ็ดของที่ระลึกนั่นเจ้าวันนี้เราเจิญสองท่านมาร่วมอุจจาในรายการท่านแรกต้อนรับกันก่อนเจ้าทางด้านของคุณดิเรกสิทธิการครูภูมิปัญญาไทยด้านศิลปกรรมการดุลสลักเงินและโลหะนะเจ้าแหมหนึ่งท่านเจ้าคุณผู้ชมมาเคียงข้างกันเลยนะเจ้าต้อนรับทางด้านของคุณหทัยรัตน์ชัยรักเจ้าเป็นศาลาประจำกลุ่มและผู้ประสานงานกลุ่มฮ่วมเฮียนศิลป์นะเจ้าสวัสดีทั้งสองท่านเจ้า
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าต้อนรับเข้าสู่รายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือนะเจ้า
ครับผม
ตะกี้เราอ่านข่าวเราได้อู้ถึงเรื่องว่าผลิตภัณฑ์นะเจ้า แล้วก็เป็นสิ่งที่มีค่าที่จะมอบให้กับผู้นำแล้วก็คู่สมรส นั่นก็คือผลงานของทั้งสองท่านนี่เองนะเจ้า
ครับ ครับผมครับ
สุดยอดเลยเนาะ
กลุ่มร่วมเฮียนศิลป์มันอยู่ตักใดของวัดศรีสุพรรณเจ้า และเปิดกันมาเมินหรือยังเจ้ากลุ่มของเราเจ้า
อัน ส่วนในของกลุ่มเฮาเนี่ยนะครับ
เจ้า
คือตอนนั้นเราได้ทำงานอยู่ในวัดเนาะ
เจ้า
ร่วมกันกับหลวงพ่อท่านพระครูสร้างโบสถ์
อืม
ครับก็โบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็
คือคือวิหารเงินหลังแรกของโลกนั่นนะเจ้า
แยกย้ายออกมา ครับผมครับ
อ๋อ
เฮาก็อันแยกย้ายออกมาทำ
เจ้า
ตั้งกลุ่มใหม่
เจ้า
อืม
คือชื่อกลุ่มร่วมเย็นศิลป์
อื
ตั้งมาอยู่ได้สิบกว่าปีแล้วครับ
ม สิบปีปลายแล้วเนาะ
ครับแล้วก็ กลุ่มเฮานี่จะตั้งอยู่ข้างวัด
อืม
แม่วัดศรีสุพรรณทำได้
แมะกันเลย
ครับติดกันนะครับตั้งเป็นโต๊ะวัดครับ
<laughs> อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่เขตของวัดแต่ก็แมะหิมกันฮะนะ
ครับ ไม่เห็นกันนะ
เจ้า
มาติวัดก็ต้องหันกลุ่มของเฮาแน่นอนเจ้า
ครับ ครับ ครับเพราะว่าผมจะเข้าไปช่วยหลวงพ่ออยู่ตลอด
เจ้า
อืม
ครับผมครับครับ
ห้องหากันได้
เข้าหากัน
เดินกันไปได้กั้มเดียว
ครับผม
ในกลุ่มนี้เรารวมตัวกันสักกี่คนอย่างใดเจ้า แล้วเขาเนี่ยอย่างกันพ่องเจ้าป้อครูเจ้า
ในกลุ่มเฮานี้อยู่ด้วยกันอยู่เกือบสาวคน
โอ
อืม
้
ครับผม ที่เฮาเนี่ยกันถึงวันนี้ก็คือ เฮาจะทำงานเกี่ยวกับงานดุลโลหะ
ดุลโลหะ
อืม
กับหมู่เครื่องเงิน
เจ้า
ครับแล้วก็ไอ้อัน ส่วนมากก็จะทำเกี่ยวกับวัดกวา
อื
เป็น
อืม
ม
ส่วนใหญ่เนาะครับเนาะครับครับ
เจ้า
เจ้า
ครับ
แล้วคือไข่ตีไข่เฮี้ยนไข่หู้ไข่พ่อไข่หันไปได้เลย
ไปได้เลยครับที่
อ๋อ
กลุ่มเฮาเพราะว่ากลุ่มเฮานี้จะเป็นกลุ่มที่เปิดสอนตลอดเวลา
เจ้า เจ้า
อ๋อ
สำหรับผู้ที่มีความสนใจอยากจะเรียนในช่วงไหน
เจ้า เจ้า
ครับผมแล้วก็มามาเรียนฟรีด้วยครับ
อืม
เฮียนฟรีเลยกะเจ้า
เจ้า
ครับผมเรียนฟรี
พ่อครู อ๋
สุดยอดเลยเนาะ
ด้วยครับ
อ
ครับผมครับ
บ่ใจง่ายๆแล้วเนาะ
<laughs> ครับครับ
มันต้องเป็นทักษะประจำตัวตีตีตัวเล่าให้เฮียนฟรีตัวเฮามาเข้าถึงเรื่องของของที่ระลึกเลยดีกว่าเจ้าคุณผู้ชม
นี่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  APEC สองพันสองเจ้า
อ้อ ปอครูเล่าให้ฟังหน่อยมันมันเริ่มมาจะได้เจ้าเฮากึดบ่ออกเนาะอย่างสมมุติของที่ระลึกเปิ้นก็ถ้าเป็นส่วนกลางเปิ้นก็ต้องกึดกันเล่าว่าเอ๊ะเฮาจะเอาของที่ระลึกอันอย่างดีเฮาได้รับการติดต่อจากไขจะใดมาบอกเฮาเจ้า
ตัวนี้ขอขอให้อันน้องสาวผมเป็นคนอู้ดีกว่านะครับ
ได้ได้เล่าเนาะเจ้าเนาะ
ครับได้เล่าดีกว่าครับครับครับ
เจ้าเชิญเจ้า
ศาลาแม่ยิงคนงาม
ใช่ไรครับ
แน่นะเจ้าเราฟังกำแต่เจ้า
เจ้าพอดีอ่าตอนนั้นทางรัฐบาลนะเจ้าเปิ้นร่วมกับอ่าคุณโอเทพรัตน์
เจ้า
เจ้าเป็นบริษัทคุณโอเทพรัตน์และทีมงานเปิ้นก็อ่ามาติดต่อเราทำเก้าอี้แสนตอกก่อน
เดี๋ยวเนอะเก้าอี้แสนตอก
เจ้า
ครับผม
มันเป็นอย่างไรเจ้า
เก้าอี้แสนตอก
คือที่แรกนี่นะครับเก้าอี้แสนตอกนี่ก็คือเราได้รับคัดเลือกจาก <coughs> ซีพอร์ตก่อน
อืม
ซีพอร์ต
ผลิตภัณฑ์ของชุมชน
เจ้า
คือคัดสรรมาทั่วประเทศนี้
อืม
อืม
เจ้า
เราเราก็ได้ทำงานต่อเนื่องของกระทรวงวัฒนธรรม
เจ้า
เจ้า
ในการทำซีพอร์ตหรือว่าสินค้าชุมชน
เจ้า
เจ้า
ครับแล้วก็เราได้คัดสรรกันมาผมสุดท้ายปุ๊บเราก็ได้ทำเก้าอี้แสนตอก
มันเป็นอย่างไรเก้าอี้แสนตอก
มัน
คือเป็นเก้าอี้นะครับ
เจ้า
เอาตอกมาสะ
แล้วเราบักรับลวดลายทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ ไม่ใจไม่ใจเอามาจากตอกมันก็
อ๋อ มาใจเจ้าคือตอกถึงหมดแสนเตื่อเอง
แสนครับ
แสนเสื้อ
อ
อ๋อหันก็
เจ้า
แต่
แสน
ืม
แต่
ตอกเขาก็นึกว่าเอาตอกมาแสนมาสาร
จับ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  คือแสนตอก
ตอกแสนเช่น
แสน
มันเป็น
แต่แต่มันล้ำ
ตอก
เก้าอี้
กว่าแสนตอก
เจ้า
เจ้า
คือเขาก็เลยตั้งชื่อเปิ้ลก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นเก้าอี้แสนตอก
ตอก โอ้โ
สุดยอด
ครับผม
เสียดายมันมีหู
ห
แล้วก็
มันเป็นเก้าอี้นั่งนะมันก็เจ้าบอก
เก้าอี้หนังนะครับ
หนังได้แต่เนี่ยก็เจ้าปะคู
เก้าอี้นั่งได้เลยครับ
โอ
อื้
ครับแล้วก็ไอ้อันผมก็ได้เข้าไปพบกับท่านนายกนะเนาะ
ม เจ้า
ครับแล้วก็อธิบายให้ท่านฟังเนี่ยครับ
อืม
อืม
แล้วก็พอดีตอนนั้นนะเพื่อจะเอาเก้าอี้เนี่ยมอบให้กับผู้นำที่มาประชุมบ้านเรา
โอ้
เดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเนอะแสนตอกพันใจเวลาต่อกันสักกี่วันเจ้าปอ
ก็จะติดต่อตกลงเรื่องแบบนี้เรียบร้อยก็ก็ก็หลายเดือนอยู่
เจ้า
ครับแต่ทำจริงๆเนี่ยก็ประมาณสักเกินเดือน
ตัวละเกิงเดือนเดี๋ยวเนอะ
ระ ระยะเวลาบ่ใจปัญหาเจ้าพี่เก๋จะขนเก้าอี้
ครับผม
บิ๊กจะได้
ปิ๊ก
แต่ก่อนเก้าอี้ปิ๊ก
จะได้
อ๋อเจ้า
ปิกมา
มันก็
อ่ะ
ได้แล้ว
ใหญ่เกินนะเจ้าท่านนายก
อ๋อเจ้ากำแรกมันกะว่าจะเอาเก้าอี้แสนตอก
เจ้า แม่
เป็น
ครับ
นี่คือปิกไป
ของที่ระลึกว่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวกันเนอะ
โอ้โห
แล้วก็มันแล้วจะได้ต่อเจ้าก็เลยไปได้สักกรรมเองอะ
เจ้า
ก็เลยตึงตึงกับตึงกระทรวงตึงรัฐบาลว่าขอเปลี่ยนรูปแบบใหม่
เพราะงั้น งามก็งามสุดยอดละแต่ใหญ่ไปหน่อยเนาะ
<laughs> ครับ ครับใหญ่ไหม
คนปีกลำบากแล้วกำนี้เออเจ้า
ก็เลยเป็นรูปแบบเป็นเป็นเป็นอย่างที่เห็นนะครับ
อ๋อ
ต่อตีเปียไทยรัฐต่อเจ้าแต่กี้หูละว่าอันเก้าอี้แสนตอกนี่อาจขยายความเรียบร้อยละ
ครับ
เจ้าอ่ะ
ครับ
เจ้าแล้วทีนี้อัน
แล้วจะได้ต่อแหมเจ้า
เปิ้นก็เข้ามาหาพ่อครูนะเจ้าเปิ้นก็เดินทางจากกรุงเทพมากันเปิ้นก็มาปรึกษาเปิ้นเอารูปแบบมาให้ก่อน
เจ้า
อืม
อ่าตอนแรกก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะเป็นทำรูปแบบนึงอ่าแล้วก็มาอู้กันว่าเอ๊ะมันจะได้ก็จะอี้ก็จนสรุปได้ว่าอ่าลองทำตัวอย่างรอ
เจ้า
ครับตัวอย่าง
ขึ้นแบบขึ้นแบบ
จะทำตัวอย่าง
ครับผม
อืม
ก่อนทำตัวอย่างไปหนึ่งชิ้นปิกมายังไม่ได้เตื้อ
ตอนนั้นทำมาอย่างไปเจ้า
โอ้
ทำรูปแบบเนี้ยครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยเนาะ
อันนี้
อันเนี้ย
ครับ อัน
ก็เจ้า
อ๋
แต่มันมีต้นไม้
นี้ครับ
อ
เยอะไปเต็มไปหมดเลยรูปแบบ
มันเต็มไปหน้า
ครับ
เก่าเจ้า
อ๋อ
คืออันนี้ก็คือเป็นสำหรับการประดับตกแต่งนี่เนาะ
แม่นเจ้า
อ๋อ รูปแบบยังไม่ได้เตือนเตือนแรกบ่ผ่านเนี่ยได้ต่อของเจ้า
ยังบ่ผ่านเตื้อนะมาอู้แหมกำ
เจ้า
ขึ้นมาใหม่
อืม
ขึ้นมาตัววิดีโอมาอู้ตัวตลอด
เจ้า
เจ้า
เจ้ากว่าจะสรุปได้ทำแหมชิ้นหนึ่ง
เจ้า
อ๋อ
เจ้าชิ้นนี้เนี่ยเฮายังบ่ฮู้นะเจ้าว่าจะเอาไปเพื่อเป็นผู้นำระดับประเทศ
ตอนนั้นเขายังหมู
อ๋อ
เฮาก็
เตี้ยครับ
อ๋อคือสลาบ่ฮู้สักหน่อย
คิดแค่ว่า
หมูหมู
เลย
บ่ฮู้
บ่ฮู้เลย
ครับหมู
เจ้า
ว่าเปิ้นฮื้อเฮาเอาหยังอย่างอีเนาะ
เลยครับ ครับ
เจ้าแล้วทีนี้เปิ้นก็เอาไปคัดสรรคัดเลือกทั่ว
ครับ
เจ้า
ประเทศเจ้า
เจ้า
แล้วกรนี้ทางคุณโอเปิ้ลก็แจ้งมาว่าของเราผ่านใน
ของเขา
อ๋อ
การคัดเลือก
ผ่าน
ขนลุก
ครับ
เจ้า
ขนลุก
ครับ
โอ้
ครับ
อ๋อ ตอนแรกอะนึกว่าเปิ้นกึดมาเลยว่าเจ็ดชิ้นเนี่ยมีตีไหนพ่องบ่ใจ
มาจ่ายเจ้า
เปิ้
ไม่ใช่ครับ
ไปคาดทำกรรม
นน่าจะเอาไปรวมเป็นร้อยชิ้นพัน
ขั้นครับ
แม่นเจ้า
ชิ้นปุ้
ครับผม
หลาย
นเนาะ
ใจครับใจใจครับ
หลายหน่วยงานเจ้า
อุ้ยขนลุกแล้วเฮาก็ได้หนึ่งในเจ็ดนั่นเนาะ
ครับผม
เจ้า
เจ้า
อุ้ยคุณผู้ชมสามารถเจ้า
ที่เปิ้นเลือกคือลายนี้กับเจ้า
ลายนี้เลยเจ้า
ซูมมาเนอร์ซูมมา
และเนี่ยครับ
อ๋อเดี๋ยวอยากจะฮื้อ
เนอร์มันมีรายละเอียดตังในนะเจ้าเนอร์
จะฮื้ออันกล้องได้ซูมนะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวฮื้อป้าครูกับ
เนี่ยเจ้า
ปีสลาเนี่ยเจ้าเล่าฟังเลยเจ้าว่าแต่ละลายนี่มันคืออะไรอย่างอย่างใดเจ้า
ลายนี่เป็นลายฉลอมนะเจ้าคุณผู้ชม
ครับใช่ครับ
อ๋อ เห็นตั้งหลังเนาะเป็นสัญลักษณ์เนาะ
เนี่ย เนี่ยเจ้าถ้าถ้าดูดูตรงนี้เนี่ยเจ้า
ครับผม
APEC ยี่สิบสองแล้วเป็นลายฉลอมนะเจ้า
เป็นโลโก้นะเจ้า
ครับ เป็นโลโก้ของเอเปกครับ
อืม เจ้า
ครับ
ในเอ่อของของที่ระลึกที่มามาจากเครื่องการดุลดุลลายเนี่ยนะเจ้า
ครับ
มีรายละเอียดจะได้พ้องเล่าฟังเลยเจ้า
เดี๋ยวพ่อเล่า
อ่า
รายละเอียดนะคะ
เจ้า
ในส่วนของงานรูปภาพชิ้นใหญ่นะครับ ก็คือจะมีพระบรมมหาราชวังนะครับ
ตังหลังหั่นน่ะ
ครับพระบรมมหาราชวังนะครับ
เจ้า
เจ้า
แล้วก็ไอจะมีเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์
โอ้ เดี๋ยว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 เรืออยู่ตั้งรูปอันนั้นบังไปหน่อย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮือซูมเอามาหน่อย
ครับ เป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์
โอ้
หัน
ครับ
สุดยอด
ละเจ้า
แล้วก็จะมีจะมีดวงดาวนะครับเนาะ
เจ้า
ครับ
เจ้า
ส่องประกายแสงนะครับเนาะแล้วก็ไออันก็จะมีเมฆแล้วก็จะมีจะมีฉลอม ที่แปดขาของ
เจ้า
APEC นะครับ
เจ้าเจ้า
แล้วก็จะมีฉลอมที่อันเป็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 น texture
texture ตังหลังที่เป็นแบบบางๆอะนะ
ทางหลังนะครับ
ยอด
บางๆครับ อันนั้นก็จะเป็นฉลอม
อ๋อ เจ้า
แต่เอามารวมกันเพื่อเป็นดอกประจำยามของลายไทยเรา
อ๋อ
ครับผมครับผม
สุดยอด
ครับผม
อืม
โอ้โห อย่างอันนี้จะเป็นชิ้นใหญ่ขนาดเต่าของแต้เลยนะเจ้าเนาะ
ใจครับ
คือของที่ระลึกจากชุมชนวัดศรีสุพรรณได้ถูกผลิตสองแบบนะเจ้า
ที่รับคัดเลือก เจ้า
ครับสองแบบครับ
เฮาถือเป็นสองชิ้นในเจ็ดชิ้นเลยนะแม่นก็
แม่นเจ้า
ใจครับใจครับ
โอ้
อื
ถือว่าเป็นสองชิ้นอยู่
ม
ครับผม
ในเจ็ดชิ้นของที่ระลึก อันนี้จะเป็นชิ้นใหญ่จะอีอันนี้มอบให้ผู้นำนะเจ้า
อันนี้สำหรับผู้นำกับ
ผู้นำ
ผู้ประมุขครับ
กับประมุขของแต่ละ
อืม
และชิ้นงานนี้ชื่อชิ้นงานรัชตะแสนตอก
เขตเศรษฐกิจ
โอ้โ
รัช
รัชตะ
ห
ตะแสน
แสนตอกมันหมายความ
ครับผม
เจ้า
ว่าอย่างไรเจ้า
คือรัชตะนี่ก็คือเงิน
อ๋อ
อ๋อ
ครับผม รัชตะก็คือเงิน
เจ้า
เจ้า
ครับ แล้วก็แหมส่วนหนึ่งก็คือ อันนี้จะเป็นเป็นกล่อง
เป็นกล่อง
เจ้า
อันนี้จะเป็นกล่องนะครับ
เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวทัด
เจ้า
ครับ
กันมานี่นะเจ้าตังฝั่งข้าเจ้าก็จะเห็นเป็นการเอ่อขึ้นรูปไว้นะเจ้า
ครับ
จะเป็นถ้าเกิดซูมเอาออกไปก็จะหันเป็นโครงร่างของกล่อง
ครับผม
คือเราได้ผลิต
กล่อง
กล่อง
กล่องใส่เนาะเจ้าเนาะ
ครับ อันนี้ได้ทำเป็นเป็นกล่อง
เจ้า ต่างข้างนี้แต่อันนี้เอามาเพื่อดูแบบบดายนะเจ้าคุณผู้ชมอ่านี่นะเจ้า
ครับ เป็นกล่องแล้วก็อัน อันนี้สำหรับอันคู่สมรส
อ่
อ๋อคู่สม
ของ
า
รสของผู้นำ
ผู้นำ ครับผมครับครับ
อื
เจ้า
ม
อันนี้ทำอยู่อยู่เสาเจ็ดชิ้นเหมือนกัน
สิบเจ็ดชิ้นในโลกนี้มีแค่สิบเจ็ดชิ้นเท่านั้นเลย
ครับ ครับ
เจ้า
อย่างละเสาเจ็ดเลย
เจ้า
อย่างละเสา
ก็เจ้าปอ
อย่างละ
เจ็ดครับ
ครู
เจ็ด
และอันนี้
กล่องนี้เปิ้นเอาใส่อย่างเจ้าปอ
กล่องนี้เปิ้นเอาไว้ใส่สำหรับเครื่องประดับ
อ๋อ ใส่ครัวก้อมครัวหน่อย
ใส่ครัว ครับ
อื
เครื่องประดับ
ผมครับ
ม
ของเปิ้นนี่นะ
เจ้า
ครับผมครับ
อ๋อ เจ้า
เจ้า
และอันนี้ก็จะมีชื่อว่า รัชตะหมื่นตอก
รัชตะหมื่นตอก
อ๋อแสนตอกหมื่น
ครับผม
หมื่นตอก
ตอก
ครับผมครับ
เจ้า
อ๋อ
ครับ
อ๋อ แม่
อืม
สุดยอด
ครูเจ้ายังเฮาผลิตแต่ละชิ้นเนี่ยเฮาใจเวลาขนาดไหนเจ้า
อืม
ถ้าสมมุติว่ามันจะมีอ่าศาลาที่เปิ้นคล่องแล้วเก่งแล้วเปิ้นก็จะยะได้ชิ้นหนึ่งแค่ตอกบ่ได้นะคะให้มันสำเร็จยังบ่ได้ประกอบเตื้อ
เจ้า
ประมาณ สี่ถึงห้าวัน
สี่
โอ
ต่อชิ้น
ถึง
ค้รับ
เจ้า
อ๋อ ตอนนั้นพอเฮาได้รับคัดเลือกเจ้าพอครูเฮาห้องรวมตัวกันจะได้เจ้า
อ่า
นั่นนะกะเจ้า
คือเฮาก็
สาวกว่าคน
ในกลุ่มเฮามีมีศาลานักอยู่แล้วอะครับ
เจ้า
อ่
เจ้า
ไปสิบแปดคนจ้ะครับเฮาก็
า
อืม
วางแผนกัน
เจ้า
เฮาแต่เฮาต้องมาเล่ากันก่อนว่าเฮาต้องย่านลายไหน
แม่นครับครับ
แม่นเจ้า
เนาะ
ครับใจครับ
เจ้า
บ่เหมือนกันนี่ยุ่งเนาะ
ครับ ครับ
แม่นเจ้า
แล้วแล้ววัตวัตถุที่เราเอามาตอกแอเจ้าไม่เป็นอย่างเจ้าพระครู
อันนี้จะเป็นรีไซเคิล
โลหะรีไซเคิล
โลหะรีไซเคิล
โอ
สุดยอด
ครั้บผม
sustainable
เพราะว่า
นะ
อืม
ตัง
อืม
ตังเดี๋ยวนี้เปิ้นให้ใช้รีไซเคิลกันหมดนะครับเนาะครับครับ
เจ้า มันมีตัวอย่างพ่อจะเป็นแร่ธาตุอะไรอย่างค่ะ
อันนี้เธอถ้าอู้ไปแล้วก็เป็น
ก็ทำว่า
เป็นเป็นอะไรก็
นี่เกินก่อนไม่ใช่
บ่ใจ้
ไม่ใช่ครับ
เป็นอะไรอย่างอ่ะ
เป็น
เป็นอลูมิเนียมนะครับ
อลูมิเนียม
อลูมิเนียมจ้ะ
เป็นอลูมิเนียม
เป็นอลู
ครับผม
ก็คือวัสดุ
มิเนียม
ครับ
แล้วก็ตอกดุนลาย
ครับ
เจ้า
นะเจ้า
ผม
เจ้า
ที่กำที่กำเข้ามานะน้องอ๊อฟ มันทีมันย่อยนะเพราะว่าฉลอมสัญลักษณ์เอเปก
มัน แม่นเจ้า
ฉลอมเนาะบ้านเฮาฮ้องอย่างหาฉลอมเนี่ยกระเมืองมัน
เจ้า ก๋วย
จะรวมอันอันนี้ที่เอาใส่อัน
ก๋วยน้อยๆ
กวยกวยกวย
กลวยกลวยน้อย
เนี่ยกะ
เออเออกวยน้อย
นะครับ
ก๋วยน้อยเนี่ย
กวยน้อย
ครับผม
หวย
อันเนี้ยเจ้าเหมือนตีปอครูบอกว่าเฮามาถ้ามาดูรายละเอียดมันคือหูปฉลอมแต่เฮาเอามารวมกันให้มันเป็นดอกเนาะ
นี่ เนี่ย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  เป็นดอก
เป็น
เป็นดอก
ไง
ประจำยาม
ดอก
อ่า
ดอกประจำยามครับ
ประจำยามสุดยอดเลยเนาะ
ดอกประจำยามอันนี้คือแค่แผ่นเดียวนะเจ้าคุณผู้ชมแล้วถ้าประกอบเป็นกรอบก็จะมีอันเนี้ยโมเนียมันประกอบกันเป็นกล่อง
ประกอบกันเป็นกลอง
ครับจะเป็นจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง
อันนี้ เป็นตั้งหน้าตั้งหลัง
อ
ครับผมครับ
นะเจ้าโอ
ืม
ผม
้ สุดยอด
ตอนนั้นตีเปิ่นบอกว่าของเฮาได้รับการคัดเลือกเจ้าแม่ครู
รู้สึกอย่างไร
โอ้ดีใจก่อน
ดีใจขนาดเจ้า
เจ้า
<laughs>
คือบ่เกยเลยเจ้าที่จะต้องได้มาทำงานระดับประเทศเนาะเป็นอะไรอย่างที่น่าภูมิใจเจ้าภูมิใจขนาดเลย
เจ้า เจ้า
อ่า
เจ้า
สลาผู้คนเจ้าดีใจเจ้า ดีใจที่ได้มาทำงานชิ้นนี้ค่ะ
เนาะ
เจ้า
เป็น
เจ้า
มันทำให้ เป็นหน้าเป็นตาของประเทศเนาะแล้ว
เจ้า
ของชุมชนบ้านเฮา
ชุมชุมชน
อื
ตัวนะเจ้า
ครับครับครับ
อืม
ม
ดีใจมาก
คือตอนแรกที่เปิ่นฮื้อเฮาเนี่ยตัวอย่างแล้วก็เอาไปคัดเนี่ยเฮาบ่ได้มีความกดดันเพราะเฮาบ่ฮู้
มะหูครับ
แม่น
<laughs> บ่ฮู้ว่าเปิ่นจะเอาไปคัดฮื้อไผจะได้
ครับครับ
เจ้า
อ๋อแต่ผลตีออกมาว่าเฮาได้รับการคัดเลือกและเปิ่นก็เล่าว่าจะไปฮื้อกับผู้นำกับ
แม่น
ครับผม
คู่สมรสที่เปิ่นมาประชุมสุดยอดเลยเนาะ
ครับ
เจ้า
เจ้า
ครับครับ
โอ
อืม้
ก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจเนาะครับเนาะได้บรรยากาศใน ประเทศชาติครั้งหนึ่งในชีวิต
เจ้า
ครับผม
สุดยอดแต่
ปอครูจะประชุมแหมบ่กี่วันนี้แล้วเฮาเนี่ยแล้วเฮาส่งเปิ่นไปหมดแล้วนะเจ้า
ครับ
ส่ง
เดี๋ยวก่อนเนอะ
ส่งไปแล้ว
ส่งไปหมดเรียบร้อยแล้วนะเจ้าเปิดเกียมแพ็คปิกบ้านแล้วนะเจ้า
หรือว่ายังครับยังเหลือแหมสบายได้เนาะส่งไปบ่ได้แล้วนะจ๊ะเฮาเฮาเฮาย่านแล้วตั้งแต่บ่ได้เปิ่นกำหนดให้เฮาส่ง
เฮาแล้วส่งก่อนกำหนดครับ
ว้า
อืมสุดยอด
ว
ครับ
เจ้า
โอ้
ครับผม เพราะว่าเฮา ก็นอนบัดหลับนะครับหลายคืน
ตื่นเต้นเนาะ
จนจนงานเสร็จอะถึงจะได้นอนหลับดีอะครับ
อ๋อ
เจ้าโอ้เอาขึ้นมันแล้วเตอะเพราะมันเป็นหน้าเป็นตาเขาได้รับเกียรติขนาดนี้คือ
ครับ
เจ้า
หัวใจมันก็ฟูอิดมันก็อิดแต่มัน
เนาะ
ครับ
ก็มีความปิติเนาะความ
เจ้า
ครับผมแต่
ปลื้มอยู่ในห้างเนี่ยเนาะป้าเนาะ
ครับ
แม่น
เปิ่นฮื้อเวลาเฮาต่อใดเจ้าตอนนั้นตีฮื้อเนี่ย
ผมครับ
เจ้าแม่
เวลาแต่แต่เนี่ยเปิ้นฮื้อเฮาประมาณบ่ถึงสองเดือนนะเจ้า
ฮะ
มาถึงสองเดือนครับ
มาถึงสองเดือนไง
ครับผม
เจ้า
โอ้
สองเดือนเฮาก็ว่าน้อยละ
ครับ
เน็ตตายเนาะส่งก่อนเวลาแฮม
ครับ
บ่ได้รับเจ้าตั้งคืนตึงบ่วันเจ้าช่วยกันเนี่ย
เลิกกันประมาณสามทุ่มครับ
สามทุ่ม
งานอย่างอื่นนี่ยั่งก่อนเลย
ครับ
ยัง
ยัง
เนาะ
ก่อนเลย
ก่อนครับ
อื
โอ
ม้
แล้วจะแขกมาหาว่าผมขออนุญาตทำของประเทศชาติก่อนเนี่ยครับ
โอ้สุดยอด
โอ้โห
ก็ครูอู้ได้อย่างภาคภูมิใจนะคือเขาเป็นเขาเป็นสลาที่ฝีมือของเขานี่คือระดับประเทศชาติเลยนะเจ้า
ครับ
สุดยอดสุดยอดแต่แต่เลยงานอย่างอื่นนี่เฮาเอาไว้ก่อนอันนี้คือคือเป็นตอนติญะนี่เลยเนาะเจ้าเนาะ
ครับครับผม
เจ้า
ตอนนี้เฮาส่งไปตึงหมดแล้วอันนี้เป็นตัวอย่างแสดงว่าเฮาก็ต้องมีเก็บไว้เป็นผลงานโ
ทีนี้
ครับผม
ชว์ไว้ตีเฮาเหมือนกันเนาะ
ครับผมใจครับ
อ่า
เอ๊ะถ้าเกิดถ้าเกิดคนอื่นเปิ้นใครใดนี่เปิ้นเอามาขอซื้อได้กับเจ้าเปิ้นมี
อืม
ก็
ลิขสิทธิ์กับเจ้าว่าคือแปลงที่แล้วนะคะ
ก็ตัวนี้ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ได้ถามทางทางกระทรวงแต่ว่าเปิ้นจะมีลิขสิทธิ์ก่อ
เจ้า
แต่มีคนสนใจครับอยากให้
อืม
เจ้า
ได้นัก
ถามไปเลยป่อถามไปเลย
เจ้า
ครับก็แต่ว่าแต่ว่าท่านผู้ว่าเปิ้นลักมาแอวที่ผม
โอ้
เอากา
เดี๋ยวผู้ว่าเซมเบ้แล้วไปแอลนะ
ว่าเชียงใหม่
เปิดลักมากะ
เปิ้นลักมาส่งคน
เปิดมาบอก
ครับเปิ้นมาบอก
เอาตอกอยู่ป้องป้องป้อง
ไผๆกับหมูสักคน
อันเอออัน
มา
จนปอว่าเลขาเปิ้นกล้าว่าบนอันนี้ท่านผู้ว่า
สมาสกิดเฮาเพราะ
เจ้า
ครับ
เฮาตอกบะสนน่ะ
อืม
ครับเปิ้นมาลักถามว่าเอ๊ะพ่อครูนี่ทำไว้ทำไมนะผมก็บอกว่าผมจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกพ่อครูให้ผมได้ไหมผม
โอ
โอ้
จะไปติดที่
้สารกลาง
ที่ไอ้ศาลากลาง
เจ้าอ๋อ
โอ้
ผมก็ยังว่าไอ้ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าทางทางกระทรวงเขาเขาอะไร
เป็นอ๋อ
อนุญาตหรือยังเนี่ย
โอ้โหมันน่าฮักเนาะผู้ว่าถามอีกก็ยัง
ผู้ว่าถามกันบ่ได้บ่ได้
นึกถึงเจ้าของลิขสิทธิ์นะ
บ่ได้จะ
ครับ
เดี๋ยว
ฮื้อจ้ะ
ครับ
ขอผมขอถามมาเตอะผู้ว่ากับผู้ว่าเตอะผมขอไปถามก่อนนี่นะ
เนาะโอ
เขาก็กลัวแล้วครับเนาะ
้
เจ้าเออ
ครับ
สุดยอด
เจ้า
เจ้า
ครับครับ
เซาเจ็ดชิ้นปอครูตอกไปกี่ชิ้นเจ้า
ของผมนี่จะเป็นคนคนคือจะมีน้องสาวผมมาคนหนึ่ง
เจ้า
เจ้า
อันนี้จะเป็นคนที่เก่งกว่าในกลุ่ม
โอ
มาเก่งเก่งเหลือ
แล้ว
้
เปิ้ล
ก็ครับแล้วก็จะทำได้ชิ้นหนักเลย
โอ
อ๋อ
คือผมจะบอกวิธีนะทำตัวนี้ขึ้นมาขึ้นนี้ขึ้นมาขึ้นมาวิธีการทำ
้ อืม
รายละเอียดทุกอย่างแล้วผมก็จะคุมอยู่ตลอด
เจ้า อ๋อเป็น คิวซี
โปรดิวเซอร์
ครับครับครับ
เป็นโปรดิวเซอร์และผู้ควบคุมการผลิต
ผู้ควบคุมใหญ่
ครับ
แต่ว่ามีน้องสาวที่เปิ้ลมีฝีมือมาน่าเจ้าเป็นแม่ยิงนะเจ้า
เป็นไม่ยิงครับเป็นเป็นปี้ของคนนี้
อืม
โอ
โอ้โห
เจ้า
้เจ้าเดี๋ยวป้าครูมีน้องนักเนอะ
อันนี้เป็นลูกของน้า
อ๋อเจ้าเป็นคือญาติกันนะนะ
อ่า
ญาติญาติกันนะครับครับ
เจ้า เจ้า
สืบทอดแน่นอน
ครับครับ
อันเดี๋ยวนะเจ้าในหนึ่งชิ้นมาเฮามีตึงดุลเปิ้นของวิเปิ้นของกรรมวิธีจะได้พองปอ
เนาะ ตอกดุนก็เจ้า
มันตอกมันดุลหรือว่ามันมีกรรมวิธีอะไรอย่างเจ้าปอ
คืออันนี้ถ้าถ้าตอกนี่นะ
เจ้า
ก็คือเก็บรายละเอียดด้านนอก
ตอกเก็บรายละเอียดด้านนอกเจ้า
ครับถ้าดูนี่ก็คือถ้าเป็นกำเมืองเขาว่าตง
ตง
คือมันนูนขึ้น
คือมันนูนขึ้น
แม่นเพื่อมันเป็นรูป
ด้านหลัง
ดุนคือมันนูน
ร่างรูป
ครับ
ขึ้น
ทรงอ๋อ
ครับเรามาเก็บรายละเอียดด้านนอกเหมือนกันก็คืออันนี้แปลว่ามาบ
เจ้าเจ้า
มับ
มาบคืออย่าง
มาบก็คือเนี่ยรายละเอียดด้านนอกครับ
เก็บรายละเอียด
โอ้แต่ละกำเมืองเนี่ยหมูเนอะมาบเนี่ยรายละเอียดตั้งนอกหำกำคือมาบนะ
มา
คือ
อืม
บครับ
คือคือได้แต่ว่าพี่เก๋มันต้องมาหมาบตาใส่เลยนะ
ตึงหมดนี่ก็ใช้เทคนิคหลายหลายวิธีเหมือนกันจนกว่าจะออกมาเป็นชิ้นงานที่งดงามขนาดนี้นะเจ้า
ครับ ใช่ครับ
ขอจื้อหำกำจำได้แค่แสนตอกกับหมื่นตอกอย่างรัชตะเองว่าอย่าง
รัชตะครับ
รัชตะแสนแสนตอกกับรัชตะหมื่นตอก
ครับ
แม่
สุดยอด
ครับผมใช่ครับ
เป็นสุดยอดของที่ระลึกที่จะมอบให้กับผู้นำ APEC แล้วก็คู่สมรสนะเจ้า
ครับใช่ครับ
เจ้า
อืม
ใช่ครับ
เป็นความภาคภูมิใจที่สุดของหมู่เฮาเนาะ
ครับแม่น
เจ้า
เจ้า
เจ้าบอกลูกบอกหลานได้เลย
แล้วครับ ครับอืม
เจ้า
เฮาดูจากรอยยิ้มดูแววตาปอคูนะเปิ้นภูมิใจ
อิ่มมันอิ่มมันภูมิใจกะเป็นเฮาก็ภูมิใจไปโตยถึงแม้เขาจะเงียบบัดจ้างแต่พอได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสลางัวลายเจียงใหม่
นะ เจ้า อืม
ครับผม
ภาคเหนือของไทยดินแดนล้านนาปะตู้ขนลุกเนาะ
เจ้า เก้าอี้
ครับ
เออ
แสนตอกนั่นยังอยู่ห้านก็เจ้า
มีอยู่กระทรวงหมดหมดครับ
อยู่ตรงหมด
โอ้โห นั่นนุ่ยอ๋อเปิ้นไปยกไปปุ่นแล้วเปิ้นบ่ได้คืน
มีแต่หูปเจ้าหูปมีอยู่
มีแต่หูปครับ
โอ
ติดไว้ตรง้ที่ กลุ่มนั่นเลยเจ้า
ติดโรงเรียนอันโอ
ครับ
เจ้า
เจ้า
ครับค้รับ
ต้องไปแอวผ่อกอยนอนะเจ้า
สุดยอดสุดยอด
ครับก็เจิญได้เลยครับเจิญได้เลยครับ
เจ้า แต่สุดนี้อยากจะให้ป่อป้าครูนะเจ้า กับปีหทัยรัตน์ได้เจิญจวน เจิญจวนอะไรอย่างเจิญจวนให้หมู่เฮาได้เห็นความสำคัญ แล้วก็ช่วยกันสานต่องานนี้ตัวหลังจากจุบนี่เฮาไปนะมีจุบอื่นเสื่อนต่อแหมก่อยเจ้า
อ๋อก็ ในส่วนของตัวผมนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือบุคคลทั่วไป ถ้าอยากจะมา มาฮ่ำเฮียนหรือว่ามาสืบสานงานนี้ต่อไปก็ ก็ขอเชิญได้เลยครับ ที่กลุ่มสลาห่วมหินศิลป์
เจ้า
นะครับเนาะ ครับ ครับ
เจ้าปีให้ไทยรัฐมีอย่างฝากคุณผู้ชมเจิญเจ้า
เจ้าขออ่าเชิญชวนเจ้าอ่าท่านที่อยากให้ไปไปผ่อไปกอยนะเจ้าอ่างานที่อยู่มากับเฮา เหมินแล้วก็ฮื้อเปิ้นเข้ามาแอวหานะเจ้าที่กลุ่มม่วนร่วมเฮียนศิลป์นะเจ้าละอ่อนน้องๆที่อยากให้เฮียนหูอยากให้ สืบสานนะเจ้า ก็ให้เข้ามาได้นะเจ้าที่กลุ่มร่วมเฮียนศิลป์นะเจ้าโดยจะดูในเพจก็ได้นะเจ้าเพจเรามีนะเจ้าเพจอ่าของชื่อว่ากลุ่มร่วมเฮียนศิลป์เจ้า
เจ้า
ไปได้เลย อยากไป
เจ้า
ไปได้เลย
ฮู้ได้ อยากไปลองฝีมือเนี่ยได้
ได้
ได้ครับ
เรียนฟรีตัวอ่ะ
เจ้า
ไปลองตอกลองดุนได้
เงินฟรีครับ
หันว่าเขาจะสมมุติว่าเขามีเป็นชิ้นน้อยๆเขาเนี่ยเซ็ตเขาปิกบ้านได้
เจ้า
ได้ครับได้
เลย
ได้เลยเจ้า
เลยครับอืม
ฝีมือเรา
ครับ
เจ้า
เจ้า
นะเจ้าหรือว่าคุณผู้ชมอยากจะได้อันยังเป็นของที่ระลึกมาสั่งตังกลุ่มผลิตได้
ครับ
ได้เจ้า
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยได้ถือว่าเป็นรายได้ของชุมชนตัวนะเจ้า
ครับผมครับ
เจ้า วันนี้ขอบพระคุณถึงสองท่านที่มาอู้จาในรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือนะเจ้า แล้วเราก็จะได้ร่วมต้อนรับผู้นำ APEC ที่จะมากันในใต้อาทิตย์นี้ตัวนะเจ้ายินดีนักๆเจ้าพระครู
ครับผมขอบคุณ
ขอบพระคุณเจ
เจ้า
ครับขอบคุณ
้า
เจ้า
อันนี้ไว้นี่กับเจ้า
ครับ
<laughs> บ่ได้
<laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> คุณหทัยชนกเจ้าต้องไปฮื้อปีหทัยรัฐช่วยสอนนะเจ้า
<laughs> เดี๋ยวจะไปตองไปดุน
เออเนาะนะเจ้า เดี๋ยวเราจะยั้งกันสักคำหนึ่งเจ้าคุณผู้ชมช่วงหน้าจะไปติดตามพยากรณ์อากาศแล้วก็ช่วงท้ายในรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอน ภาคเหนือ